มาเอ็มมาเละค่ะอุ้มมา
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ ขอบพระคุณคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณแม่ที่ฝากของมาให้น้องชมพู่นะคะ ขอบพระคุณมากๆ น้องเสือน้องสิงห์เอามาให้แล้วนะคะแม่แม่ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อค่ะ ขอบพระคุณนะคะ อะไรลูกเปิดเลย อู้สวยมากนะคะ สวยมาก โอ้โหสวยมากๆเลยนะคะ โอ้โห กระโปรงด้วยค่ะ กระโปรง อืม กระโปรงยีนโอ้สวยนะคะ สวย แน่ สวัสดีค่ะ น้องหนุ่มขอบคุณเออน้องชมพู่ขอบคุณอีกทีหนึ่งสวัสดีคุณแม่ โอ้โห สวยมากๆ อะไรนะ
ผ้าถุง
โอ้ผ้าถุง กระโปรงนะคะ กระโปรง จาก จากทางเหนือเจ้า เมนบอ
แมน
คือกระโปรงทางเหนือเนาะค่ะเนาะ <laughs> อืม กระโปรงใส่นอน ใส่เล่นได้ อืม อันนั้นก็สวยด้วยค่ะ เสื้อ
เสื้อกับ
โอ้ เสื้อนะคะ
กับกระโปรงอันนี้
เออ เข้ากันดีเด้เนาะสีนั้นเนาะ นั่นเด้ชุดเออสวย นี่ในชุดชุด มันพูดเหรอ ชุดสวยนะคะ ชุด ชุดสวย <laughs> เสื้อ
แล้วก็มี
อะไรนะเปิดดูสิหนูเปิดดู เปิดดูสิเต็นเต็นโอ้ใช่เต้นไหม
เป็นกลางนอน
เต็นกลางนอนเนาะค่ะเนาะ ขอขอบพระคุณนะคะที่ มอบ ของดีๆมาให้น้อง ครอบครัวน้องเพิ่มพูนเด้อค่ะขอบพระคุณมากๆขอให้คุณแม่ใจดีทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะผู้ใหญ่ใจใจดี ขอมีแต่ความสุขเจริญรุ่งเรืองเด้อค่ะ เดี๋ยวเราจะไปโตห่อข้าวต้มกันเนาะค่ะแม่แม่ ข้าวต้มที่แม่แม่สั่งไว้นะคะ มาต่อข้าวต้มแม่ๆที่สั่งไว้นะคะ นี่ ลูกพี่น้องหลายๆคนเด้อค่ะ มาช่วยกันนะคะแม่ๆมาช่วยกันนะคะห่อข้าวต้มที่คุณแม่ เอฟ ซี ท่านใจดีเนาะค่ะ สั่ง สั่งข้าวต้มให้น้องช้าง ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ทางนู้น แผนกต้มนะคะ ต้มต้มฟืนเด้อค่ะแม่แม่ช่วยกันเนาะค่ะเนาะ ช่วยกัน สมาชิกหลาย <laughs> สมาชิกหลายคนเด้อค่ะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ห้าหกหกคนนะคะหกคนมาช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันดีเด้อค่ะสามัคคีกันดีนะคะแม่ พี่น้องแม่ควาน ภูมิใจเนาะค่ะภูมิใจที่คุณแม่ เอฟ ซี ท่านสนับสนุน ให้พี่ๆได้มีรายได้คนละห้าบาทสิบบาทคนละห้าคะแนนสิบคะแนนก็ยังดีเนาะค่ะแม่แม่ ได้ช่วยกันนะคะช่วยกันเนาะค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ช่วยกันห่อถ้าอย่างนั้นก็ไม่เสร็จ <laughs> พรุ่งนี้เช้านะคะพรุ่งนี้เช้าก็จะได้ส่งให้น้องช้าง
ไปน้องบอลอเด้อน้องว่างานน้องว่างาน แต่รับจ้างมารับจ้าง
ทางนู้นนะคะทางนู้น ดังไฟเลยเด้อค่ะแม่แม่ <laughs> ดังไฟหุงข้าวต้ม
ต้มข้าวต้ม
โอ้ดังไฟต้มข้าวต้มทางนี้เป็นแผนกโหนะคะแม่แม่ทางนี้โห คุณยายเดี๋ยวสัมภาษณ์คุณยายทำอะไรนี่คุณยายทำอะไรตำหมาก
อืม
คุณยายตำหมากนะคะ <laughs> เคี้ยวหมากมีอะไรบ้างคุณยายมีหมากมีพลู มีกาละพึก อร่อยไหมยาย
อร่อย
อร่อย
แดง
ฮะ
แดงใจไว้เลย
โอ้กินแล้วก็แดงอร่อย
จ้ะ
เมื่อกี้ท่านกิน คุณยายกินข้าวกับ กับกล้วยทอด
จ้ะ
เสบบ่ยาย
แซ่บ
โอ้เสบ
แซ่บ
หวานหวานเนาะ
หวาน
เออ
นัวนัวเลย
เออ นอนนอนอยู่กับคุณพ่อนะคะเป็นพี่สาวของของคุณพ่อของแม่ควานเด้อค่ะ
จ้ะ
ไหนตำหมากก็ยายตำให้โชว์ตำโชว์คุณแม่ เอฟ ซี ดูสิ
อืม
ป๊อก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 
แดงใจไว้เลย
<laughs> เคี้ยวหมากนะคะแม่แม่ นี่ คุณยายตำหมากอยู่ข้างๆให้กำลังใจลูกๆหลานๆนะคะ นี่พ่อควาน
สวัสดีครับสวัสดีคร
เอัอ
บ
พ่อควานเพิ่งมาทานข้าวตอนเย็น
ครับ
นี่จะมากินหมากกับคุณยายบอกพ่อควาน
<laughs> หมากจะเป็นไรกินได้ตัว
ไหน
กินได้
อร่อย
อืม
กินหมาก
คุณยายบอกว่าอร่อยแล้วพ่อควานจะกินเป็นไหม
กัน
นี่หมาก
โอ้กินหมากแล้วเด้อค่ะบัดนี้พี่น้อง
ว้า
โอ้
อ่ะ
ทำได้ทุกอย่างนะคะ
อ่ะ
อืม
หมักไม่อดเลย
เออเออ เออ
ฝาดมากมากว่ะ
ฝาดนะคะฝาดพ่อควานกับเคียวน้ำเป็นกำลังใจ ให้คุณยายได้ตำหมาก <laughs> นั่งข้างๆ
เท่าไหร่อายุเท่าไหร่ก่อน ยายอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุเท่าไรแล้วคุณยาย
แปดแปดสิบหก
โอ้โหแปดสิบหกแล้วนะคะแม่แม่
แปดสิบหกปี
ท่านมาอยู่กับแม่ควานได้ หกเจ็ดปีได้แล้วมั้งเนาะค่ะได้แล้วท่านมาอยู่กับคุณพ่อแม่ควานนะคะหกเจ็ดปีแล้วแต่ก่อนท่านแต่ก่อนท่านอยู่บ้านขี้เหล็กนะคะแม่แม่
เจ็ดปีแล้ว
เหรออยู่นี่มวนบ่ อยู่นี่มวนบ่
มวนบ่ขึ้นพ่อ
ม้วนเพิ่นว่า
บ่
ไม่ขึ้นพ่อเลย
แต่ก่อนท่านก็อยู่บ้านขี้เหล็กเนาะค่ะย่านบ้านขี้เหล็กคุณยายลูกลูกชายคุณยายเสียหมดแล้วนะคะ
อยู่น้ำ โอ้ยมวน
เสีย
อะไรวะ
และท่านก็เลยมาอยู่กับน้องชาย น้องชายคุณพ่อของแม่ควานนะคะ
บอกจะ
เราก็เลี้ยงดูท่าน
แต่
ตามภาษาคนแก่เนาะจ้าแม่แม่อยู่ด้วยกันสองคนก็มีความสุขกับน้องชาย เย็นมาบางทีแม่ควานก็ไปนอนที่ซุ้มเขียวบ้างไปนอนกับคุณปู่คุณย่าทางโน้นบ้างท่านก็อยู่สองสองตายายต้องแต้งต้องแต้ง
อยู่นี่มวนหลายหลายเลยเนาะ
จ้า
อืม
โอ้ย
อร่อยไหม
อืม จะทำให้ฟันสวย
โอ้ยจะทำให้ฟันสวยเหรอ
แม่นบ่ ฟันฟันฟันไม่ทนใช่ไหมถ้าเคี่ยวหมากฟันไม่ทนเนาะ
ทางนี้นะคะทางนี้ทางนี้ห่อข้าวต้ม
ถามคำมวนบ่ถาม
โอ้โห ห่อข้าวต้มนะคะ
มวนบ่
ช่วยกันเด้อค่ะ ระดมช่วยกัน สามัคคีซึ่งกันและกัน
อยู่บ้านนอกก็มวนอย่างนี้แหละเนาะ
ยี่สิบคะแนน ยี่สิบ
เนาะ
รวมด้วยช่วยกันโอ้สนุกสนานเด้อค่ะแม่แม่มีความสุข
อยากให้แม่มาห่อข้าวต้มเนาะ
โฟควานเคี้ยวยางอะไรอะไรโอ้หูจะกินหมากน้ำบ่
ก็ลองดูเนาะ
แล้วก็ลองดู
ฮะ นี่คุณยายตำป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะคะ แม่ควานคิดฮอดแม่คุณแม่เนาะค่ะเนาะ คุณแม่ของแม่ควานนะคะ
นั่นนะ ได้หนาไหมอ่ะ
นี่คุณแม่ของแม่ควานเด้อค่ะนี่ คุณแม่แม่ควานท่านเสียแล้วนั่งยิ้มเปื่อย
อ่าสวัสดีก่อนน้อยนาน้อยนาสวัสดีก่อนน้อยนาสวัสดีก่อน
ๆเออ
เอาน้อยนาสวัสดีค่ะน้อยนาสวัสดีก่อนสวัสดีสวยสวัสดีสวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร ฮะ
<laughs>
เรียนอยู่ปไหน ดูเนาะ
อ่าข้าวต้มร่วมด้วยช่วยกันนะคะแม่แม่ มัดละยี่สิบคะแนนนะคะ <laughs> ร่วมด้วยช่วยกัน
กี่ราคาครับประมาณนี้ เจ้าค่ะ ลองบอกกี่บาท
อร่อยนะคะ ข้าวต้มนี้อร่อยช้างชอบนะคะแม่แม่ โอ้ยคุณยายยังไม่เสร็จแล้วค่ะคุณยายไหนเคี้ยวให้แม่แม่ดูสิ อุ้ย
จนว่า
ตำแดงแล้วป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก <laughs>
เมื่อตำไม่ตำจังหวัดได้ไหมตำได้ใช่ไหมตำมันเห็นจังหวัดได้ไหม
คลิปนี้ขอไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่มพูน Channel ด้วยจ้า สวัสดีจ้า กดกระดิ่งติดตามแม่ควานให้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า